นั้น เหมือนกับมีข้าทาสบริวารเหมือนกัน เมื่อเมื่อก่อนหลวงพ่อฟัง ฟังเรื่องบางบางเรื่องหลวงพ่อคิดคิดได้นะ คิดได้ว่า ทำไมเขาต้องการบริวารมากๆทาสทาสชายห้าร้อยทาสหญิงห้าร้อยเป็นต้น เวลาไปทำบุญทุกวันนี้ก็ยังยังพูดกันอยู่นะว่า เงินเงินไหลนองทองไหลมาในลักษณะ ถ้าเรา เอาง่ายๆอย่างที่บอกว่า ถ้าชีวิตครอบครัวนี่ ถ้ามีภรรยาสักห้าร้อย เปรียบเทียบว่ามีทาสห้าร้อย มีทาสข้าทาสบริวาร ทาสหญิงก็ห้าร้อยถ้าทาสชายก็ห้าร้อยเป็นพันไปแล้ว ทั้งวัวทั้งเกวียนไปด้วยเลยเมื่อก่อน หลวงพ่อว่าท่านเขียนไว้เพื่อ นำมาสอนเราเนาะ นำมาสอนนำมาบอก ก็โลภมากแล้วถ้า ถ้าเราแบกเกินกำลังนะ ถ้าเป็นคนขี้โกรธขี้งอนขี้อะไร ขี้หึงขี้หวงเลยนะ คำนำหน้ามันขี้หึงขี้หวงขี้ขี้โกรธขี้งอนเลย ยุ่งนะ ไม่มีเหตุผลนะ หึงไม่มีเหตุผลหวงไม่มีเหตุผล โลภไม่มีเหตุผลมันมันไร้เหตุผลอะไรอย่างนั้น มันไร้เหตุผล อยากจะได้ของเขามาเป็นของเรา หาวิธีฉันได้ทีนี้หาวิธีฉันได้ เหมือนกับทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันที่บอกว่า จี้ บังคับ ขู่เข็น ปล้นจี้ครบหมดเลยทีนี้ ได้มาแล้วมีความสุขไหมนะถ้าได้มาไม่ จ้องจะขโมยของเขาลักของเขา มาเป็นของตัวเองอย่างนี้ มันจะมีความสุขไหมล่ะถ้าคิดจริงคิดคิดจริงๆอะเนาะ มันจะมีความสุขตรงไหน ก็ ท่านกล่าวไว้แล้วนี่ ผู้รู้ทั้งหลายท่านกล่าวไว้แล้ว ไม่ใช่เฉพาะเราไม่ใช่เฉพาะรุ่นเรา บอกกล่าวตักเตือนเตือนแล้วเตือนอีก อย่านะอย่านะ อย่าไปทำนะอย่างนี้เป็นต้น ย้ำแล้วย้ำอีก แล้วก็พอเข้าใจได้ทีนี้ พอเข้าใจได้ เกือบทุกครั้งทุกคราว คนเราเนี่ยนะ เป็นคน ก็จะขับเคลื่อนยกตัวขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้ เป็นมนุษย์ได้เพราะใจสูงนะ เปรียบเทียบกับว่าคน ปุถุชน ปัญญาชน อริยชนอย่างเป็นต้น มันต้อง มันต้องขับเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นขึ้นมาเลื่อนขั้นขึ้นมา เป็นปัญญาชน เป็นอริยชนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เป็นปุถุชน คำว่าคนก็เช่นกันนี่ แล้วคนกันไปทั่วเลย กว่าจะไม่แยกแยะได้เป็นบัณฑิตเป็น